ทีนี้เนื่องจากธรรมบรรลุเนี่ยไม่ได้อ่านหนังสือมานะคะตำราไม่มีธรรมของพระพุทธเจ้าออกมาจากใจล้วนๆเนี่ย การมีคลื่นเสียงสัญญาณรบกวน เขาเรียกว่าเป็นคลื่นพลังงานความถี่อันสะอาดและบริสุทธิ์ แล้วทีนี้เครื่องมือสัญญาณสื่อสารของเราเน่ะเขาเรียกว่าคลื่นรบกวนนะคะเป็น frequency ที่ที่รบกวนคลื่นพลังงานตัวนี้ เราก็เลยต้องการที่จะให้ปิดเครื่องมือสื่อสารตัวนี้เพื่อที่จะให้องค์พระธรรมคำสอนเนี่ยได้ลงอย่างเต็มที่แล้วเราก็สามารถที่จะได้นะคะได้คำสั่งสอนของพระพุทธองค์จริงๆนะคะเรามาก็เพื่อที่จะมาปฏิบัติตนเอากายเอาสังขารเอาจิตเอาใจเข้ามาเป็นภาชนะทองรองรับคุณศีลคุณธรรมนั่นก็คือคำสั่งสอนอันสะอาดอันบริสุทธิ์หรือคลื่นพลังงานความถี่ที่สะอาดบริสุทธิ์เพื่อที่จะยกระดับจิตใจของเรา นะคะให้เข้าสู่มิติที่ห้าคลื่นพลังงานอันบริสุทธิ์สะอาดเหล่านี้ นะคะในศาสนายุคของพระศรีอริยเมตไตรนั่นเองนะคะอันนี้คือข้อที่หนึ่งในการปิดเครื่องมือสื่อสารสัญญาณรบกวนนะคะในธรรมบรรลุมันจะตัดคลื่นสัญญาณตัวนี้ไม่ได้ถ้าเราอยากรับพระธรรมคำสอนอันสะอาดอันบริสุทธิ์เนี่ยอย่างเต็มที่เราก็ ปิด คลื่นรบกวนตรงจุดนี้นะคะ จะขัดธรรมบรรลุไม่ได้ถ้าขัดปุ๊บก็คือจบ นะคะไปต่อไม่ได้นั่นคือธรรมบรรลุ แล้วทีนี้อีกประการหนึ่งทำไมพี่น้องของเราเข้ามาบางคนบางท่านอาจจะยังไม่ทราบในการทำบุญให้ทานศาสนายุคของพระศรีอริยเมตไตรทำไมต้องมีปัจจัยนำหน้าเพราะยุคของเราเนี่ย เรารู้แล้วแหละว่าอดีตความเชื่อของเราแล้วก็สังคมความเป็นอยู่การดำรงชีวิตของมวลมนุษย์ ในประจำวันเราอาศัยปัจจัยสี่ นะคะอันนึงที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่มห่มยารักษาโรคและก็
เสื้อผ้า เสื้อผ้า
อาหาร นั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นยุคของพระศรีอริยเมตไตร เป็นยุคใหม่นะคะยุคที่ห้า ปัจจัยที่ห้าของเราจึงจะต้องมีนั่นคือทรัพย์ นะคะและทรัพย์ตัวเนี้ย สามารถที่จะนะคะเปลี่ยนเป็น เครื่องนุ่มห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคและอาหารได้ นะคะเขาจึงเรียกว่ายุคแก้วยุคของเราเป็นยุคแก้ว นะคะจึงกลายเป็นแก้วสารพัดนึกนึกคิดสิ่งใดได้ปรารถนานะต้นกัลปพฤกษ์จะเกิดขึ้นกลางเมือง
เอาก็พวกนั้น พวกนั้นติดติดตัวว่ารถเข้ามา
อ๋อไม่ไม่ได้ติดเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ผม
พอแล้วพอแล้ว
นั่นแหละค่ะดังนั้นในศาสนายุคของเราเราจึงจะ เอาปัจจัยนำหน้าในการให้ทาน นะคะทุกครั้งที่เราทำบุญให้ทาน ให้เรามีปัจจัยเพราะปัจจัยสามารถที่จะแปลงสารแปลงยานไปได้ทั้งสี่อย่างเลยปัจจัยตัวเดียวเปลี่ยนแปลงไปได้สี่อย่าง นะคะอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของผลทานว่าทำไม เหมือนที่คุณแม่แจ้งไปว่าเราไม่ได้ ต้องการมุ่งหมายหมายมุ่งว่าเงิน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 ไม่ใช่แต่มันเป็นนะคะมันเป็นสิ่งที่ว่าในยุคของพระศรีอริยเมตไตรนะการเปลี่ยนยุค เราก็จะต้องเปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะคะ Advance พัฒนาทั้งกายและใจและการปฏิบัติของเราในการดำเนินชีวิตของมวลมนุษย์ทุกๆคน นะคะจากสิ่งที่ปฏิบัติตรงเนี้ยณปัจจุบันที่เราตรงเนี้ย เนี่ยเขาเรียกว่า physical body หมายถึงร่างกายไปอีกแล้ววิทยาศาสตร์ <laughs> แล้วก็ subtotal body ก็คือกายทิพย์ของเรา นั่นเลยค่ะเมื่อปัจจัยของเราเราได้ให้ทานไปแล้วอ่ะ ในการดำรงชีวิตดำรงชีพในธาตุทั้งสี่ของเราในปัจจุบันเราก็จะอุดมสมบูรณ์อย่างที่แจ้งไปแล้วมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัตินะคะ subtotal body ก็คือกายทิพย์ของเรา ทำตัวเนี้ยที่เราทำอ่ะมันจะกลายเป็นทิพย์เขาเรียกว่าทำตัวเนี้ยจะกลายเป็นทิพย์ ในอีกโลกหนึ่งเมื่อเราละสังขารไปแล้วเราก็จะสมบูรณ์บริบูรณ์เหมือนกับที่เราอยู่ในปัจจุบันที่เขาเรียกว่ายุคมิติที่ห้า Finish now เพียงให้คุณทำปัจจุบันขณะให้ดีอนาคตคุณไม่ต้องไปมองว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะคุณเห็นปัจจุบัน นะคะปัจจุบันจะเป็น result ก็คือเป็นผลของอนาคตของคุณโดยที่ไม่ต้องการให้ใครมาทำนายทายทักว่าคุณจะรวยหรือคุณจะจน นะคะนี่คือศาสนายุคของเราทำไมถึงมีปัจจัยนำหน้าในการให้ทานนะคะในการเปลี่ยนแปลงยุคใหม่ของเรามันถูกเปลี่ยนแปลงแบบนี้และทำไมในการรับทานทานด้วยมือสื่อด้วยธาตุ จะไม่เหมือนในยุคเดิม นะคะยุคองค์สี่หรือยุคของพระพุทธโคดม ที่ ผู้หญิง อ่านะคะที่ผู้หญิงไม่สามารถ ที่จะให้ทาน กับพระพุทธองค์ได้ เหมือนกับผู้ชายถูกไหมคะถ้าทำบุญให้ทานเนี่ยต้องมีผู้ชายแล้วก็การให้ทานของผู้ชายเนี่ยก็คือสามารถที่จะยื่น ให้กับพระพุทธองค์ได้แบบมือต่อมือเอาง่ายๆแบบมือต่อมือธาตุสื่อธาตุได้ นะคะเป็นบุญเป็นคุณจริงๆดังนั้นยุคของพระโคดมเนี่ย นะคะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโคดมพระอรหันต์จึงจะมีแต่ ผู้นำพระอรหันต์ที่เป็นผู้ชายนะคะน้อยที่จะมีผู้หญิงบรรลุธรรมอรหันต์ในยุคของพระโคดม ดังนั้นยุคศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรจึงเป็นยุคที่ พลิกกลับเพื่อที่จะให้มนุษย์มีสิทธินะคะมีเกียรติและศักดิ์ศรีที่เท่าเทียมกัน นะคะยุคของเราเป็นยุคที่ไม่มีการแบ่งชนชั้นวรรณะ เนี่ยยุคแห่งเสรีชนเป็นยุคประชาธิปไตยสิทธิเท่าเทียมกันไม่ว่าผู้หญิงกับผู้ชาย ศาสนายุคของพระศรีอริยเมตไตรจึงเป็นศาสนาสากล ผลทานทั้งหลายการรับทานของพระพุทธองค์ก็จะต้องรับทานด้วยมือสื่อด้วยธาตุไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะรับด้วยมือ เนี่ยธาตุทั้งสี่ท่านรับให้เราก็เอาธาตุทั้งสี่ของเรายื่นรับ นะเหมือนที่ได้แจ้งไปแล้วว่าพลังงานคลื่นความถี่พลังงานอันสะอาดอันบริสุทธิ์ที่เป็นพระธรรมคำสอน มันเป็นกระแสไฟฟ้านะคะคลื่นอิเล็กทรอนิกส์เอาง่ายๆ นะคะเป็นคลื่นพลังงานการสั่นสะเทือน เนี่ยของจักรวาลที่ส่งลงมาเป็นธรรมบรรลุนะคะแปลงสัญญาณแล้วก็ถ่ายทอดเสียงออกไป ดังนั้นแล้วการสื่อธาตุทั้งหลายเนี่ยประจุไฟฟ้ามันจะ spark กันได้เนี่ยต้องอาศัยธาตุสื่อธาตุเหมือนกับเราเป็น ตัวกลางเหมือนกับ พระคุณเจ้านะคะพระพุทธองค์เป็นเป็นสื่อกลางให้กับเราเป็นยานอันเป็นมงคลในการรับผลทานให้กับเรานะคะเมื่อเราปรารถนาสิ่งใดเราก็จะได้สิ่งนั้นเพราะถึงแล้วนะคะธาตุถึงธาตุนะคะทำเพื่อให้ให้ธาตุแล้วดังนั้นแล้วธาตุหรือว่าธรรมชาติเขาก็จะให้สิ่งที่เราปรารถนาตามความปรารถนาของท่านจริงๆนี่คือยุคของศาสนาของเราว่า ยุคของพระศรีอริยเมตไตรทำไมการรับผลทาน นะคะพระองค์ท่านทำไมทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเนี่ยท่านให้สิทธิที่เท่าเทียมกันในการบรรลุธรรมได้เพราะถ้าธาตุสื่อธาตุแล้วนะพลังงานเมื่อได้สื่อแล้วผลทานของเราจะเปิดปัญญาตาที่สามนั่นก็คือตาปัญญาให้เราได้รู้แจ้งในคำคำสอนเมื่อเราฟังแล้วอ่ะเราจะสว่างขึ้นเพราะอะไรเพราะผลทานของเรานะคะเราได้ให้ธรรมชาติธรรมชาติเขาก็เปิดทางให้กับเราได้รับคลื่นพลังงานอันสะอาดและบริสุทธิ์จริงๆเราก็สามารถที่จะเข้าถึงธรรมได้นะคะสามารถที่จะบรรลุได้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะทุกเพศทุกวัย นี่จึงเป็นเรื่องของจิตโดยตรงนะคะ ขออนุญาตเนาะก็แจ้งเพื่อทราบทุกท่านถ้าสงสัยอะไรเราค่อย คุยกันอีกทีนึงเนาะ สาธุค่ะ
เอาเอาคุยกันแล้วก็รอหมู่ไปจังน้อยว่าคุยกัน ว่าได้สายของเขาสาย ว่าเปิดบ้านนะ